นี่ก็ เราจะมาทดลองเอาไข่ VS กับแดดเนาะแดดฮ้อนอะไร หนึ่งชั่วโมงเนาะมาเบิ่งว่าไข่มันสิเป็นแบบใดอ่ะเบิ่ง ดูมึงดู ไข่กับ ใส่กับฝาหม้อ
ไข่ดิบไข่ดิบ
นี่เป็นไข่ดิบเนาะ เดี๋ยวสิมานั้น เอาเนาะ ตอนนี้เราก็ตอกไข่เสร็จแล้ว เดี๋ยวผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาเบิ่งกัน แดดโคตรฮ้อนเลย นี่ก็คือไข่ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงมาเบิ่งไหม แดดประเทศลาว อ่าเนาะ ตอนนี้กับผ่านไป สิบปลายนาทีแล้วประมาณสิบเอ็ดสิบสองนาทีนะมาเบิ่งกันมันจะเป็นแบบใด นี่เนาะผ่านไปสิบนาที เขาเห็นว่ามันจะยุบ
แห้งเขา
แห้งเขาแล้วก็ ที่มีอันนี้ เริ่มจะเป็นสีขาวๆแล้ว
มันสิเยิ้มเลย
ตัวนี้
เริ่มเยิ้มเลย
เจ้านี้เยิ้มมาเลย ตอนนี้มีสีขาว
เอ๊ะฮ้อนอยู่ดิจ้ะ ฮ้อนได้เนาะ
เดี๋ยว อีกประมาณ เก้านาทีเดี๋ยวมาเบิ่งกันไหม ตอนนี้เราก็จะได้ย้ายแล้ว ย้ายบนไว้ก่อน เพราะว่าหมาหมามันจะไปเลียกิน เดี๋ยวหมาแดก เดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดคลิป เดี๋ยวเราสิมาตั้งไว้นี่ ถึงหลังคาคอกงัว คอกควาย อู้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เออเออ ร้อนจัง เอาเนาะเท่าท่าไข่หนึ่งชั่วโมงแช่น้ำคือควายก่อน ไข่ เที่ยวตากแดดอยู่กะ <laughs> มีคนจะมาสู้สกิลมุดน้ำอ่ะ อ่ะเอาเลย เอาน้ำไม่ โทรหาคำคิดเราได้บันนี้ได้ อ่าเนาะ <laughs> คนขี้ภูเลย <laughs> เนาะ ผ่านไป สิบห้านาทีก็มาเบิ่ง เนี่ยมันจะเป็นไม่ได้ โคตรฮ้อนเลย เออเออเออ เออเออ นี่ แดดอยู่ประเทศลาว เห็นในค่ายเป็นแบบนี้เลย เมื่อก่อน โคตรกระแดงเลย เหี่ยวปะนังหำ เอาเนาะ อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครบแล้ว มาเบิ่งกันเลย กระแดงทำได้ แถวนี้จน สีไหม้แล้วแถวนี้ ประมาณนี้ แถวนี้เป็นเกล็ดเลย เห็นว่า